อาจารย์เทย่าเชื่อว่าทุกๆคนเลยที่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยเราชอบวาดรูปเราชอบขีดขีดเขียนเขียนแหละไม่รู้แหละตามฝาผนังมันต้องมีใครสักคนแหละที่ไปเขียนกอไก่วาดรูปตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรแบบนี้ตามฝาผนังใช้สีเทียนก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยสีไม้ สีน้ำสีโปสเตอร์อะไรต่างๆมากมายที่เราถูกพัฒนาขึ้นมา ลึกๆแล้วเนี่ยทุกคนชอบการงานที่เป็นศิลปะ วันนี้ก็เลยเอามันเนี่ยขุดมันขึ้นมาจากข้างในของเราเนี่ยเรารู้ไหมคะว่า 95% talent ของเรามันอยู่ข้างในของเราเนี่ย เราใช้มันไปแค่ 5% เองเราไปขุดมันออกมานะ 95% เนี่ยเอามันมาใช้เถอะเพราะว่าเกิดมาในชีวิตนี้ชีวิตเดียวเนี่ยใช้มันไป ออกมาฉายแววมันออกมาเอา talent ของเราออกมาและนี่ก็คือที่มาของคลิปนี้นะคะอาจารย์เทย่าใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแหละว่าอยากวาดรูปสีน้ำมัน วาดรูปสีน้ำมันมันยังไงมันเกินเอื้อมอะตอนเด็กๆเราก็คิดสีมันแพงเงื่อนไขอะไรเราเยอะอะทั้งๆที่ในความเป็นจริง มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะอาจารย์เทย่าซื้ออุปกรณ์เนี่ย ถูกมากตอนนี้เป็นยุคที่ทุกอย่างมันเข้าถึงเราของต่างๆไอตัว stand ที่อาจารย์เทย่าใช้เนี่ยราคาหลักร้อยหลักร้อยไม่แพงเลย เฟรม painting สีแปรงอะไรต่างๆเนี่ย มันราคาไม่แพงเหมือนที่เราเคยคิดว่าเฮ้ยคนที่เป็น art คนที่เขาวาดรูปอะไรแบบนี้มันต้องมีตังค์มีเงินเยอะแล้วก็มีศิลปินอารมณ์ศิลปินอะไรแบบนี้ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแค่เราลองทำดูแล้วมันถูกจริตเราไหมถ้ามันใช่ก็ไปต่อบางคนอาจจะดูคลิปนี้แล้วเป็นแรงบันดาลใจให้ เราไปถึงขั้นแบบ advance อะไรแบบนี้นะแต่วันนี้อาจารย์เทย่าจะ สอนพวกเราเนี่ยวาดรูปแบบง่ายๆแล้วเราจะภูมิใจเฮ้ยฉันทำได้ว่ะทำอีกไปวาดรูปอย่างอื่นอีกเนี้ยซึ่งอาจารย์เทย่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าถึงสิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ในตัวเรามานานแสนนานแล้วมันไม่ได้เคยเปิดขึ้นมาหรือว่า activate หรือว่าใช้งานมันได้เลย วันนี้ล่ะค่ะมาลองดูกันว่าตามอาจารย์เทย่าสวยไม่สวยช่างมันมันคือชีวิตของเรามันคือตัวของเราอะเราก็แค่ ปล่อย อารมณ์ศิลปินของเราไปที่ในแคนวาสนี้เริ่มจากนะคะสีก่อนนะอาจารย์เทย่าซื้อสีขาวมาเพราะมันใช้เยอะมากนะมีสีขาวก่อน Titanium White นะแล้วก็มีสีเขียวนะคะสีเขียวมันเรียกว่าสีเขียว Phthalo Green แล้วก็ Blue Phthalo Blue นะคะ Phthalo Blue นะสำหรับบางคนที่ผสมสีเก่งก็ไม่ต้องใช้สีเขียวก็ได้ใช้สี Phthalo Blue ผสมกับสี Yellow นะคะแล้วก็มี ultramarine นิดหนึ่งเอาไว้ผสมเพื่อทำไฮไลท์นะคะมีประมาณนี้แค่นี้เองในการทำภาพน้ำทะเลที่สวยๆนะคะจากนั้นเราก็มีแปรงใหญ่นะคะอาจารย์เทย่าใช้ปาดพื้นที่เพราะว่า แผ่นผ้าใบเราใหญ่นะคะ ใช้ใหญ่ๆไปเลย จะได้ไวประหยัดเวลา แล้วก็มีแปรงเอาไว้เกลี่ยเพื่อความเนียนนะคะ ให้มันเกลี่ยให้เข้ากัน แล้วก็มีแปรงเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็อีกแปรงเล็กนะคะ เอาไว้เก็บรายละเอียด แล้วก็ทำไฮไลท์นะ ก็มีประมาณนี้ บางคนอาจจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้ ถ้าขยันล้างแปรงนะ ทีนี้ จานสี ถ้าเป็นสีน้ำมันเราจะใช้จานสีเนาะ แต่บางคนใช้ถ้าถนัดใช้นะคะ ใช้แผ่นอะคริลิกก็ได้นะ อาจารย์ทยา ใส่สีไปแล้วเพื่อจะได้ช่วยง่ายในการผสม บอกก่อนนะคะว่าอาจารย์ทยาวาดรูปสีน้ำมันเนี่ย ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3 ครั้งแรกวาดรูปวิววาดไปตามสไตล์ของตัวเอง ครั้งที่2วาดรูปน้ำทะเลแล้วก็เฮ้ยทำไมเราไม่มาสอนเพื่อนเพื่อนพวกเราเนี่ยลองวาดรูปดูได้ไหมนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากวาดรูปแต่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะลองมีไอเดียยังไงดี เริ่มจากตรงนี้ก่อน จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจมีแรงใจในการวาดให้มัน advance ขึ้นนะคะ ทีนี้มาตัว canvas นะ ก็คือแผ่นผ้าใบที่ใช้ในการ วาดภาพของเรานะคะ เปรียบเสมือนมันเป็นโลกของเรานะ เราเป็นพระเจ้าที่สรรสร้างภาพวาดนี้เปรียบอย่างนั้นเลยนะ เพราะว่ามันเป็นโลกของเราถูกไหมมันไม่ใช่คนอื่นนี่มาทำเราคนเดียวที่เราทำสิ่งนี้นะคะ นี่คือโลกของเรานะ แผ่นผ้าใบนี้อาจารย์ทยาซื้อมานะ แล้วก็ paint coating primer ก่อน primer ผสมด้วยน้ำมัน linseed oil แล้วก็มี titanium white ผสมกันบางๆ แล้วก็ทาให้ทั่วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะ ให้มันไม่ได้แบบ ให้มันติดนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้แห้งกรัง แล้วก็มันไม่ได้ แฉะนะคะ ให้มันพอเซตตัวเองนะคะ แล้วก็การที่เราจะมี primer เนี่ย มันเหมือนเราแต่งหน้า เวลาทาสีบ้านก็ได้นะ บางคนผู้ชายไม่ได้ทา ไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหม เรามี primer เพื่อที่ให้ภาพนี้มัน gloss มันมีเงา แล้วก็ สีที่เราใช้ไม่เปลืองและสีที่ทาลงไปเนี่ย ที่เรา paint ลงไปเนี่ย มันจะมีความโดดเด่น มันเอาสีจริงๆของมันออกมา เพราะว่ามีรองพื้น อุปกรณ์เสร็จแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เราเริ่มจากการผสมสีนะคะ อาจารย์ทยาผสมสี ให้ได้ก่อนสีตั้งต้นนะคะ เรา ผสมตรงนี้ก่อนนะเสร็จแล้วนะ โดยการใช้สี อันนี้เรามีสีเขียวหน่อยนึงเนาะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ผสมนะคะ แล้วก็ถ้ามันหนืดไปก็ใช้น้ำมัน linseed oil ผสมนะคะ เพื่อให้มันเงาแล้วมันก็ ละลายสีให้เรานะคะ ได้เสร็จแล้ว ผสมเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็เราสามารถที่จะ เอาไปทาพื้นที่ได้เลยนะ สังเกตว่าอาจารย์ทยาใช้พื้นที่เยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเขาเป็น layer ของเขาต่อไปนะ ระบายสีเข้าไปเลยนะคะ สีเริ่มต้นของเราก่อน ให้มันเป็น layer นะคะ เพราะว่าสี layer ข้างบนเนาะจะเป็นสีที่เข้มก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาจนอ่อน นะก็ทาไปเลย นั่นคือ layer แรกนะ อาจารย์ทยาก็ทาไป สีต่อไปที่เราจะผสมใช่ไหมเราได้สีอันนี้ของเรา เราทาของเราเสร็จแล้วนะ ต่อไปสีต่อไปนะคะที่เราจะต้องผสมนะคะ มันก็ต้องสีอ่อนลงมาอีกนะ สีอ่อนลงมาอีก หมายความว่าเราจะต้องมีสีขาวนะคะเอาสีขาว จันทยาใช้แปรงใหม่แล้วกันเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่เลอะนะ สีขาวแล้วก็สีเหลืองนิดนึงนะ จะเห็นถึงความแตกต่างเนาะ ชั้นบนแล้วก็เห็นสีถัดออกมานะคะ เอาละได้ละ แล้วเราก็ทา process เดิมนะคะ ทาต่อได้เลยนะ ทาต่อได้เลย ทาเลย สี แล้วก็ผสมเพิ่มเติมอีกนะคะ ด้วยเหมือนเดิมเลย สูตรเดิมนะ เอาสีขาว ทำ layer ที่3นะ สีขาวผสมก่อนเลย ขาวก่อนนะ ดูก่อนว่ามันเป็นเช่นไรนะคะ ขาวแล้วก็มีเหลืองสักเล็กน้อยนึง นะ เป็นการเล่นสีสำหรับบางคนที่ชอบแบบ ใช้สีสันชอบกัน ชอบสีอ่ะ ใช่เลยที่เราต้องการแล้ว เนาะ ก็ลองสังเกตธรรมชาติดูนะคะ ชีวิตเราก็คือธรรมชาติเนี่ย ก็สังเกตมันไป เสร็จแล้วนะ เอาสีที่เราได้เนี่ยเราผสมแล้วนะ เราก็มาทาต่อไปแล้วก็ด้วยความภาคภูมิใจ นะ นี่คือโลกของเรา เราจะทาสีอะไรก็ได้นะ ในโลกของเรานะ อย่างน้อยเนี่ยให้มีความสุขกับมันใช้ชีวิต มาต่อกันที่สีสุดท้าย ก็เราจะผสมสีขาวเยอะขึ้นเลยนะ เยอะเลยนะ แล้วก็ สีเหลือง สีเหลืองหมดแหละ สีเหลืองใส่ สีสุดท้ายได้แล้วนะคะ ออกเขียวๆเนี่ยนะ ทาไปโลด ทาไปโลด ทาไปให้หมดพื้นเนี่ยแหละ เราก็ได้แล้วเนาะ ทีนี้เราก็ blend สีให้มันเข้ากันค่ะ blend สี blend แต่ละ layer ค่ะ ให้มันเข้ากัน ใช้แปรงสะอาดๆ blend ให้มันเข้ากัน ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรยากเลย เราก็ได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด layer แต่ละ layer เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไป จะทำ layer ให้เขานะคะ จะได้มี texture นิดนึง เราจะ อันนี้เป็นสีแรกใช่ไหม เราจะใช้สีที่มันอ่อนกว่าสีหนึ่งนะคะ ใช้พู่กันอันเล็กนะคะ ทำแบบนี้ จันทยาจะวาดแบบ ให้มันเป็น เหมือนเป็นคลื่นนะคะ วาดไปเรื่อยๆ เปะปะไปเรื่อยๆ สีนี้แหละนะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิม เอาสีที่มันอ่อนกว่านิดนึงมาป้าย มันจะเป็นแบบ โอเค อาจารย์เทย่าใช้ทั้งสองมือ เพราะว่า ฉันสามารถวาดได้ สองมือของฉัน วาดไป ทีนี้เราก็ถึงเวลาที่จะทำไฮไลท์นะ เราเอาสีขาวนะคะ สีขาว ผสมกับสีน้ำเงินนิดนึงนะคะ น้ำเงิน โอเค เราก็จะได้ออกแบบเหลือบๆ ที่มันเป็นไฮไลท์นิดนึงนะคะ สังเกตว่ามันจะออกสีแบบเรืองๆแสงอ่ะ เพราะเราจะเลียนแบบธรรมชาตินะคะ เราแบ่งเป็น3อันเนาะ 3อัน อันแรกจะเป็นคลื่นอันแรกก่อน คือให้มันออกเหมือนเป็น texture แบบ มีเป็นแบบ อารมณ์แบบ คลื่น สีขาวๆแบบฟอง คลื่น ว่าถ้ามองไกลๆมันก็จะมองเห็นแบบ เป็นเหมือนฟองคลื่นนะ นี่คือชั้นแรกนะ ต่อไปชั้นที่2ทำเหมือนกันนะคะ พอทำขั้นตอนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้มันก็จะลุกเพลนไปเนาะ ยังไม่มีไฮไลท์ เราก็จะเอาสีขาวเนี่ยค่ะ มาทำไฮไลท์เพิ่มนิดนึง ให้มันชัดๆนะคะ ให้สีมันชัดๆ เช่น ทำไปกับด้านล่างด้วยนะคะ ทำให้ครบ พอเราไฮไลท์เสร็จนะ เราจะสังเกตว่าน้ำทะเลตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นแสงตกกระทบมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะเป็น layer มากขึ้นแล้วนะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ process สุดท้ายนะคะ เพื่อจะทำให้ มันชัดเจนขึ้นนะคะ หมายถึงเงาข้างล่างนะคะ มันชัดเจนขึ้นเพราะว่ามันจะทำให้ นอกจากตรงนี้มันสูงขึ้นแล้วใช่ไหม เราก็ทำให้ มันมีมิติมากขึ้นนะคะ ด้วยการเพิ่ม สี ความเข้มข้างล่างของพื้นที่เราไฮไลท์อะค่ะนะ เราจะทำแบบนี้ อย่างชั้นนี้ใช่ไหม อาจารย์ยาก็จะใช้สีเข้มนะคะ สีเข้มเพื่อเกลี่ยเบาๆนะ ให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ จากที่มันเป็นสี นี้มันก็จะกลายเป็นสี ที่มันเข้มขึ้นเพิ่มมิติให้เขา
ได้มาแล้วทาดา ภาพวาดนะคะ ที่เราสรรสร้างด้วยมือของตัวเองมือก็เลอะด้วยนะคะสรรสร้างด้วยมือของตัวเองแล้วก็นี่คือโลกของเรา เราโฟกัสกับมันเราอยู่กับมันนะคะ ใช้จินตนาการของเราวาดจะสวยไม่สวยยังไงก็มันก็ฝีมือเราอะเราได้สรรสร้างเราใช้เวลาอยู่กับมัน แล้วก็มีความสุขกับห้วงเวลาช่วงเวลาของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นการทำสมาธิอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับชีวิตนะคะ เช่นเคยนะอาจารย์ยาอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ก็ลากันไปก่อนนะคะ ลองฝึกหัดดูเนาะได้ไม่ได้หรือว่าผลงานเป็นยังไงจะโพสต์ให้ดูก็ไม่ว่ากันนะคะ มาแชร์กันเนาะก็เป็นโลกแห่งการแชร์แล้วก็แบ่งปันอะไรดีๆให้แก่กันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นเคยในการใช้ชีวิต สวัสดีค่ะ